บทที่สิบสอง ถึงบทที่สิบสี่ บทที่สิบสอง อทิตยปริยายสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาคยายังวิหรติคยาสีเสสติงภิกขุสหัสเสนะตรัตโคภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกิญจะภิกขเวสัพพังอทิตัง จักขุภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาวิสติ เวทิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมุสขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินา อทิตังชาติยาชรามาเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนาเสหิปิยาเสหิตันติวะทามิ โสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตัง โสตสัมผัสโส จ้า โสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอทิตัง ชาติยาชรามาเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิปิยาเสหิติตันติวะทามิฆานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตัง คานาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยาปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาชิตังชาติยาชรามาเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิปิยาเสหิติตันติวะทามิ ชิวหาทิตารัสสาทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตังชิวหาสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตังปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินา โทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามาเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิปิยาเสหิติตันติวะทามิกายโยตัพอาทิโตโผฏฐพาทิตากายวิญญาณังอทิตังกายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมุสขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินา โมหคินาทิตังชาติยาชรามานาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมยเสหิปิยาเสหิติตันติวะทามิ มโนทิโตธัมมาทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาปสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมุสขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะกินาโทสักขินา โมหคินาทิตังชาติยาชรามานาโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิปิยาเสหิตตันติวะทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินติรูเปสุปินิพินติจักขุวิญญาเนปินิพินติจักขุสัมปัสเสปินิพินติ ยัมปิทังจักขุสัมปัสสะปัจจยาปสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิ ตัสมิงปินิพินติโสตสมิงปินิพินติสัทเทสุปินิพินติโสตวิญญาเนปินิพินติโสตสัมผัสเสปินิพินติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาปสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ ฆานาสมิงปินิพินติคันเทสุปินิพินติคานาวิญญาเนปินิพินติคานาสัมปัสเสปินิพินติยัมปิทังคานาสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ ชิวายปินิพินติราเสสุปินิพินติชิวาวิญญาเนปินิพินติชิวาสัมปัสเสปินิพินติ ยัมปิทังชิวาสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ กายสมิงปินิพินติโพธเพสุปินิพินติกายวิญญาเนปินิพินติกายสัมปัสเสปินิพินติยัมปิทังกายสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ มนัสมิงปินิพินติธัมเมสุปินิพินติมโนวิญญาเนปินิพินติมโนสัมปัสเสปินิพินติยัมปิทังมโนสัมปัสสะปัจจยาปิสติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินติ นิพินทังวิราชติวิราคังวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตเนติญาณังโหติขีนาชาติวุสตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปารังอิตตายติชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังพินันทุงอิมัสมิงจัปปนวายนัสมิงปัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหรติสปเนมิระเยตตโหภควาปัจจวะกิเยภิกขุมันเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจาหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังรูปังอภรายสังวัตยะละเพทะจะรูเปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาอโหสิติเอสมา ตะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภารายสังวัตตินะจรปติรูเปเอวเมรูปังโหตุเอวเมรูปังมาอโหสิติ เวทนานัตตาเวทนาจายิทังภิกขเว อัตตาอภวิสานะยิทังเวทนาภารายสังวัตยะละเพทะจะเวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาอโหสิติเอสมาจโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาภารายสังวัตตินะจรปติ เวทนายะเอวเมเวทนาโหตุเอวเมเวทนามาโหสิติสัญญานัตตาสัญญาจาหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสานะยิทังสัญญาภารายสังวัตยะละเพทะจาสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาเหสุนติ สัญญามาอโหสิติยสมาจโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาภารายสังวัตตินะจรปติสัญญายะเอวเมสัญญาโหตุเอวเมสัญญามาอโหสิติสังขารานัตตา สังขาราจาหิทังภิกขเวอัตตาภิเวสังสุนยิทังสังขาราปะยสังปัตยุงละเพทัสสังขาเรสุเอวเมสังขาราโหตุเอวเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจโกภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราภรายสังวัตตินาจลปติสังขาเรสุเอวเม สังขาราโหตุเอวเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะอิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสานิทังวิญญาณังอภารยสังวัตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจโกภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภารยสังวัตตินาจลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังกิมัญญถาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจังหันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเมตาติโนเอตังพันเต ตังกิมัญญถาภิกขเวเวทนานิจวานิจวาตินิจาบันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังบันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะตุนัสมิเอโสอัตตาติโนเหตังบันเต ตังกิมัญญถาภิกขเวสัญญานิทาวานิจวตินิจาพันเตยมนานิสังขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเหโสหังสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ตังกิมัญญถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวตินิจาพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเหโสมัสมิเอ โสเมตาติโนเหตังพันเต ตังกิมันยถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาตินิจังพันเตยมนานิจังทุกขังวาตังสุขังวติทุกขังพันเตยมนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเมโสมัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเตตัสมาหะ ติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติตานะคาปัจจุบันนังอสตวะปิทวะรากยวาสุมาวาหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง ยากาจิเวจ้า
เอาโกโก้
จ้า ยากาจิเวทนาติตานะคตปันนาสตวะปิตาวาราริกาวาสุมาวาหินังวาปณิตังวา ยันทุเลสันติเกวะสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเอโส ตาติเอวเมตัง ยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาติตานะคะปัจจุบันนาสตาวาปิตาวาราริกาวาสุมาวาหินาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง เยเกจิสังขาราติตานะคตปัจจันนาอสตาวาปหิตาวาราริกาวาสุมาวาหินาวาปฏิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอตตติเอวเมตังส ยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง ยังกาจิวิญญาณังอติตานะคะปัจจุบันนังอสตาวาปหิตาวาราริกาวาสุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสตติเอวเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายะทัตพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพินติเวทนายปินิพินติสัญญายปิ นิพินติสังขาเรสุปินิพินติวิญญาณัสมิงปินิพินตินิพินทัง วิรัสสติ วิราคะ วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณัง โหติ ขีณา ชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตัง กรณียัง นาปะรัง อิตตายติ ปชานาติติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะ ปนวยานัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานัง ภิกขุนัง อนุปาทายะ อาสเวหิจิตานิ วิมุจจิงสูติ